ตอนที่ 35 ที่นั่นมีวิธีการรักษาโรคก้าวเส้นลมปราณของคุณชายยูดะอยู่ครับ จริงเหรอครับ ผมรู้สึกขอบคุณสำหรับข้อเสนอมากนะครับ แต่ว่าทำไมคุณถึงบอกผมเรื่องนี้กันล่ะครับ ก็เรื่องนั้น ผมคิดว่าผมได้เจอคู่แข่งที่มีค่าพอที่จะคู่ควรกับผมแล้วนะสิครับ ถึงแม้อาจจะฟังดูน่าอายไปสักหน่อย แต่ผมไม่เคยเจอคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับผม ที่เก่งเท่าผมเลยสักคนครับ ว้าว พูดออกมาได้เต็มปากเต็มคำเลยแฮะ ผมแน่ใจว่าถ้าคนอื่นได้ยินแบบนี้ ก็คงจะรู้สึกดีและชื่นชมกับความสามารถของผม แต่ผมกลับรู้สึกสัมผัสถึงความเหงาเปล่าเปลี่ยวตลอดเวลาเลยครับ ผมเลยคิดว่าถ้าได้เจอใครสักคนที่เก่งทัดเทียมผม ใครสักคนที่เหมาะจะเป็นคู่แข่งที่ฝีมือสูสี และพร้อมที่จะเติบโตและพัฒนาตัวเองไปข้างหน้า ให้แข็งแกร่งขึ้นไปพร้อมๆกันด้วยก็คงจะดี นั่นคือสิ่งที่ผมปรารถนามาตลอดเลยครับ หมายความว่าคุณกำลังจะบอกกับผมว่า คุณชายลูคัส อัจฉริยะจากตระกูลเฮสเวล มองผมเป็นคู่แข่งที่คู่ควรกับคุณชายสินะครับ ใช่ครับ พิลึกชะมัด รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยล่ะครับ น้ำขุ่นอยู่ใน น้ำใสอยู่นอกได้อย่างสมบูรณ์แบบ ผมเข้าใจว่าข้อเสนอของผมมันค่อนข้างกระทันหันนะครับ ผมเลยคิดว่าคุณอาจต้องใช้เวลาพิจารณาสักหน่อย ค่อยให้คำตอบผมตอนค่ำวันพรุ่งนี้ที่หอประชุมก็ได้ครับ อะไรนะครับ ตอนค่ำวันพรุ่งนี้ ที่หอประชุมหรอครับ อ๋อ เพราะพวกคุณหนูทั้งคู่เพิ่งจะได้สติขึ้นมาไม่นาน ฉันเลยยังไม่ได้แจ้งข่าวให้ทราบนะคะ เด็กๆจากทั้ง 12 ตระกูลได้รับคำสั่งให้อยู่ในแลงกัสต่อไป จนกว่ากองหนุนของอัศวินคุ้มกันจากแต่ละอาณาเขตจะมาถึงค่ะ เพราะยังมีความเป็นไปได้ที่อาจจะมีการวางแผนโจมตีอยู่ การประชุมที่คุณชายลูคัสเพิ่งแจ้งเมื่อสักครู่ จะเป็นการหารือเกี่ยวกับการลอบโจมตีนี้ค่ะ และเพราะมีผู้ได้รับบาดเจ็บมากมาย รวมถึงผู้ที่ยังอยู่ในวัยเยาว์จึงทำให้มีผู้คนมากมายที่สภาพจิตใจยังไม่อาจรับมือกับเรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นได้ ภาคีอัศวินสิงโตสีน้ำเงินจึงแนะนำให้ทุกคนได้ผ่อนคลายกันอย่างเต็มที่ ก่อนที่จะจัดประชุมขึ้นในตอนค่ำวันพรุ่งนี้ค่ะ คุณชายหมายถึงงานนี้ในคืนวันพรุ่งนี้สินะครับ เพราะพวกเราจำเป็นต้องให้คำอธิบาย เกี่ยวกับการต่อสู้กับพวกเดมอน คุณชายยูดะจึงจำเป็นต้องเข้าร่วมด้วยครับ เข้าใจแล้วครับ ถ้างั้นผมจะให้คำตอบหลังการประชุมนั้นนะครับ ได้ครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวก่อนนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเป็นไปตามที่ฉันต้องการเลย ถ้ายังไงยังไงนายก็จะไปอยู่แล้ว นายจะเล่นตัวทำไมยะ ฉันอยากให้เขารู้สึกว่าฉันกำลังพิจารณาไตร่ตรองอยู่นะสิ เธอรู้ว่าลูคัสเขารอคู่แข่งคนสำคัญแบบนี้มาตลอดเลยใช่ไหมล่ะ เขาต้องกลัวฉันปฏิเสธคำขอของเขาแน่ อย่างนั้นหรอ ใช่สิ เอาล่ะ เกี่ยวกับการประชุมในวันพรุ่งนี้ ฉันว่าพวกเราควรซ้อมเล่าเรื่องให้ตรงกันไว้หน่อยดีกว่า เกี่ยวกับวิธีที่พวกเราเอาชนะไมนอสได้นะหรอ ถูกต้อง ถึงแม้ลูคัสจะช่วยได้อย่างมากก็เถอะ แต่ไมนอสก็ยังแข็งแกร่งเกินกว่าที่พวกเราทั้งสามคนจะสามารถเอาชนะได้อยู่ดี ผมยังมีชีวิตอยู่นะครับ ตอนนี้ผมมีเรื่องโม้เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยครับ โรนินได้รับการรักษาจนหายแล้ว พวกเราอ้างว่าไมนอสต่อสู้กับโรนินจนเหนื่อยล้าและอ่อนแออย่างมาก พอเขาต้องมาสู้กับพวกเราต่อ พวกเราก็เลยฟลุกเอาชนะได้แบบนี้ดีไหมล่ะ ก็ได้อยู่นะ แล้วเรื่องเกี่ยวกับเอกสารที่พวกเราปลอมแปลงน่ะ พวกเราก็ปลอมเอกสารขึ้นมาเผื่อต้องใช้ แต่เธอบอกว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ใช่ป่ะ ไม่ได้ใช้ แล้วฉันก็ตังหงิดตังหงิดที่ต้องเก็บมันไว้ด้วย พอดาเลียไม่อยู่ ฉันก็เลยแอบเอาไปเผาหมดแล้วล่ะ ได้ยินแบบนั้นก็โล่งใจหน่อย ตอนนี้เหมือนพวกเขาจะเริ่มตรวจสอบพ่อของฉันแล้วด้วย ฉันคิดว่ามันคงจะดี ถ้าพวกเราเปิดไพ่ใบต่อไปสักหน่อยนะ เปิดไพ่ใบต่อไปหรอ ที่ฉันหมายถึงก็คือ เลิศมาก ฉันเห็นด้วย เอาล่ะ เอาตามนี้ก็แล้วกัน ฉันจะเล่าเรื่องทั้งหมดเองนะ เธอก็แค่คอยช่วยเสริมสักหน่อยถ้าจำเป็นก็พอ ของกล้วยกล้วย ปล่อยให้ฉันจัดการได้เลย จะว่าไปอาการโลกหมุนของเธอเป็นไงบ้าง เธอจะไม่ไปพักสักหน่อยหรอ ก็นะ ฉันยังรู้สึกล้าอยู่เลย แต่ถ้าฉันนั่งเฉยๆแบบนี้ก็พอไหวแหละ อ๋อ ใช่แล้ว ตอนที่นายใช้ท่าจาระบีนั่นน่ะมันยังไงกันยะ อะไรนะ ถ้านายมีวงเวทอยู่บนถุงมือแบบนั้น นายควรจะทำท่าให้เหมือนกับนักเล่นแร่แปรธาตุไฟหน่อยเซ่ แบบนี้น่ะโพสท่าเท่ๆแบบนี้ ยกมือขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ดีดนิ้วแบบนี้เซ่ นั่นเป็นเรื่องที่เธอห่วงเป็นเรื่องสุดท้ายก่อนจะเป็นลมเนี่ยนะ อ้างอิงจากเรื่อง Full Metal Alchemist ฉันก็นึกว่าจะมีอะไรซีเรียสซะอีก สำคัญขนาดนั้นเลยหรือไง แน่นอนสิยา ฉันผิดหวังในตัวนายมาก เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าโพสต์ฉันมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นป้า แล้วก็ ฉันจะพูดอะไรอีกนะ มีอย่างอื่นอีกหรือเปล่านะ อะไรนะ เธอดูเหมือนจะใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวหรือเปล่านะ ไม่สิ ไม่น่าใช่แบบนั้น เธอดูเหมือนกลัวมากกว่า Yellow Tempest ฮะ เธอกลัวหรอ ฉัน คงจะไม่เรียกว่ากลัวหรอก มันก็แค่ หลังจากที่กลับมาแล้ว ฉันก็คิดมาตลอดเลยว่า พวกเราเกือบจะไม่สามารถเอาชนะไมนอสได้แล้ว ร่างกายของฉันมันเหนื่อยล้ามากเลยนะ แต่ฉันกลับนอนไม่หลับเลย ฉันเข้าใจว่าเธอหมายความว่ายังไงนะ สิ่งที่ตามมาหลังจากที่โล่งใจว่า ในที่สุดเธอก็ทำบางอย่างสำเร็จแล้วน่ะ ก็คือความกังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตอีกหรือเปล่า ถึงแม้พวกเราจะพยายามอย่างดีที่สุด และเอาชนะไมนอสไปได้ก็เถอะ แต่ไมนอสน่ะ ก็เป็นแค่บอสตัวแรกเท่านั้น สิ่งที่จะช่วยรับประกันว่า พวกเราจะประสบความสำเร็จในอีเวนต์ถัดไปน่ะ ไม่มีอยู่เลยด้วยซ้ำยังไม่พอ เพื่อที่จะปกป้องพวกเราจากความตาย พวกเราจำเป็นต้องทุ่มเทพยายามวางแผนให้ละเมียดละไมมากกว่านี้ พวกเราจำเป็นต้องทุ่มเทพยายามแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้โคตร พวกเราก็ลงเรือลำเดียวกันแล้ว มาพยายามให้ดีที่สุดกันเถอะนะ จ้า ดูเหมือนจะพยายามกันคนละเรื่องนะ เอาล่ะ หยุดคุยเรื่องเครียดๆได้แล้ว ยังไงยังไง พวกเราก็เป็นผู้เล่นแรง1กับ2เชียวนะ พวกเราต้องหาทางออกได้แน่ เห็นด้วย เยี่ยมเลยล่ะ คิดแง่บวกกันไว้ดีกว่า นายคิดว่าพวกที่บ้านของพวกเราเขาจะส่งใครมารับพวกเราหรอ ไม่แน่ใจแฮะ น่าจะเป็นกลุ่มอัศวินที่แข็งแกร่งมากเลยละมั้ง บ้าจริงถ้าฉันหนีไปได้ไกลกว่านี้อีกสักนิดละก็ ถ้าฉันยังพอมีพลังหลงเหลืออีกสักนิด โอ้ยทำไมกันฟ้า ทำไมต้องมีคนอย่างพวกแกมาขวางทางฉันตลอดเลย ฉันคิดว่ามันน่าสงสัยที่มีคนมาแอบซ่อนตัวอยู่แถวๆนี้ ดูเหมือนว่า จะเป็นพวกขี้ข้าเดมอนนะ